สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในวันนี้นะครับ ก็เมื่อวันก่อนได้พูดในส่วนของแนวโน้มคาดการณ์ฝนในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของโมเดลพื้นที่เสี่ยงนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ มีความ เสี่ยงโอกาสที่ฝนจะน้อยกว่าค่าปกตินะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำข้อมูลไว้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีจังหวัดไหนบ้างนะครับที่เสี่ยงภัยแล้งก็คือฝนน้อยกว่าค่าปกตินะครับไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจาก วิตามินเสริมนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังจะปลูกมันหรือว่าปลูกอ้อยในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฉีดเร่งการเจริญเติบโตใช้ควบคู่กับในส่วนของธาตุอาหารหลักนะครับ ก็นอกจากจะได้ธาตุอาหารหลักแล้ว เอ็น พี เค ในส่วนของพืชแล้วก็ได้น้ำช่วงนี้ฝนตกลงมาก็ในขณะเดียวกันเราก็เสริมวิตามินเข้าไปเพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับก็เหมือนคนเรานะครับถ้ามีการให้วิตามินเสริมก็จะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็ฝากไว้นะครับก็ถ้าสนใจก็โทรสั่งซื้อเบอร์นี้แล้วก็สแกนไลน์สั่งซื้อได้นะครับก็มีราคาพิเศษให้ในส่วนของท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ดูตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนก็คือเดือนนี้นะครับ คำว่าเสี่ยงภัยแล้งก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาใช้ข้อมูลวัดก็คือที่เรียกว่าดัชนีฝนแล้งนะครับ ดัชนีฝนแล้งจะไปเปรียบเทียบกับ ค่าปกติของฝนในแต่ละพื้นที่นะครับไม่ได้เปรียบเทียบกันเป็นพื้นที่นะครับหมายความว่าไม่ได้เอาจังหวัด อุดรธานีมาเปรียบเทียบกับจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าจะเปรียบเทียบกันเฉพาะจังหวัดนั้นอย่างเช่นอุดรธานีเนี่ยในปีนี้เมื่อเทียบกับในส่วนของ ปริมาณฝนในรอบสามสิบปีเป็นค่าเฉลี่ยออกมาเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นค่าปกติมีโอกาสที่จะมากหรือน้อยกว่านะครับถ้าดูจากตรงนี้ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ฝนแรงระดับปานกลางส่วนใหญ่นะครับสีเหลืองนะครับก็คือหมายความว่ามีโอกาสที่ฝนจะน้อยกว่า ค่าที่ควรจะเป็นนะครับ ไล่มาตั้งแต่เลยตั้งแต่หนองคายอุดรธานีสกลนครมุกดาหารนะครับก็เกือบทั้งหมดนะครับจะมียกเว้นไม่กี่จังหวัดนะครับที่มีโอกาสที่ฝนจะใกล้เคียงกับค่าปกติก็คือพูดง่ายๆคือฝนดีฝนดีนะครับ คือฝนไม่มากไม่น้อยเกินไปกำลังดีก็มีจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ หนองคายอุดรธานีบางส่วนแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิ ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามบางส่วนขอนแก่นบางส่วนนะครับสุรินทร์บางส่วนนะครับ แล้วก็นางรองบุรีรัมย์นะครับที่มีโอกาสที่ฝนจะใกล้เคียงกับค่าปกติรวมทั้งในส่วนของ สระแก้วนะครับสระแก้วปราจีนบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุ ระนองบางส่วนนะครับแถวตะกัวป่าแล้วก็แถวพัทลุงนครศรีธรรมราชเกาะสมุยนะครับ ฝนจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับแล้วก็จะมีบางพื้นที่ที่เป็นจุดนะครับอย่างเช่นแถวหัวหินเนี่ยคือฝนแรงมากนะครับก็คือฝนน้อยกว่าค่าปกติมากเช่นเดียวกับแม่สอดจังหวัดตากโซนนี้นะครับแล้วก็พิษณุโลกบางจุดตรงนี้นะครับนี่คือในส่วนของเดือนเมษายนซึ่งถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่เป็นหน้าแล้งช่วงสุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นช่วงเดือนที่มีในส่วนของพายุฤดูร้อนเข้ามาเติมนะครับ นี่คือข้อมูลในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ไปดูเดือนพฤษภาคมจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนก็จะมีจังหวัดที่มีโอกาสที่จะแล้งน้อยก็คือฝนใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ก็จะมีอุดรธานีมีหนองคายมีบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับ ร้อยเอ็ดอุบลราชธานีนะครับร้อยเอ็ดอุบลราชธานี มุกดาหารมหาสารคามโซนนี้นะครับ แล้วก็หนองบัวลำพู รวมทั้งในส่วนของหนองคายบางส่วนนะครับ ก็คือฝนใกล้เคียงค่าปกติที่เหลือฝนแรงนะครับ ฝนแรงกว่าค่าปกติก็คือแรงปานกลางนะครับแถวขอนแก่นชัยภูมิสุรินทร์โคราช บุรีรัมย์นะครับไล่ไปจนถึงเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับกาญจนบุรีนครสวรรค์นะครับชัยนาทในส่วนของภาคใต้ก็จะมี พื้นที่จังหวัดที่มีโอกาสที่ฝนจะมากกว่าค่าปกตินะก็คือฝนดีก็คือแถวตะกั่วป่าของระนองนะครับแถวภูเก็ตนะครับแล้วก็แถวเกาะลันตาจังหวัดตรังโซนนี้นะครับมีโอกาสที่ฝนจะเยอะกว่าค่าปกติคือไม่แล้งนะครับ ที่เหลือจะมีโอกาสที่จะแล้ง ในส่วนของตรงนี้ก็คือโซนเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเจอภัยแล้งนะครับแล้วก็แถวพิษณุโลกบางจุดนะครับมีภัยแล้งแล้วก็เช่นเดียวกับโซนหัวหินนะครับมีโอกาสที่ฝนจะน้อยกว่าค่าปกติสูงนะครับ นี่คือข้อมูลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปดูเดือนต่อไปนะครับเดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนนี่ฝนแรงเริ่มน้อยลงนะฝนดีนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนนะครับจังหวัดเหล่านี้มีโอกาสที่จะได้รับฝนมากกว่าปริมาณปกตินะครับหนองคายอุดรธานีบึงกาฬนครพนมสกลนครแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ระยองนะครับพัทยานะครับ แล้วก็สมุทรปราการนะครับแล้วก็ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับตรังมีโอกาสที่ฝนจะดีกว่าปกติที่เหลือสีขาวก็คือฝนใกล้เคียงกับค่าปกติก็คือไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับแต่จะมีจังหวัดที่ มีโอกาสที่จะเสี่ยงภัยแล้งนะครับก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวจังหวัดตากนะครับแถวนี้ ตอนใต้ของลำพูนของลำปางแล้วก็แถวอุตรดิตถ์ตากนะครับกำแพงเพชรพิษณุโลก เพชรบูรณ์หล่มสักโซนนี้นะครับอุ้มผางจังหวัดตากชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับกาญจนบุรีบางส่วนแล้วก็เพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น รอยต่อระหว่างชัยภูมิกับโคราชนะครับนครราชสีมาแล้วก็สระแก้วนะครับปราจีนบุรีแล้วก็จันทบุรีตรงนี้จะเป็นสุรินทร์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพัทลุงสงขลาหาดใหญ่ปัตตานียะลานราธิวาสโซนนี้นะครับที่มีฝน โอกาสที่ฝนจะใกล้เคียงก็คือแล้งนะครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงแล้งที่เหลือก็จะเป็นปกตินะครับเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านโซนนู้นนะครับรวมทั้งขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษ โคราชขอนแก่นชัยภูมินะครับนครสวรรค์โซนนี้นะครับ รวมทั้งกรุงเทพนครปฐมราชบุรีโซนนี้ฝนใกล้เคียงกับค่าปกติก็คือ ไม่แล้งหรือว่า น้ำไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดีนี่คือข้อมูลในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งถือว่า เริ่มเข้าสู่ในส่วนของฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน ไปดูช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนกรกฎาคม ก็ถือว่าเป็นกลางฤดูฝนนะครับ หลายพื้นที่ มีโอกาสที่จะเจอภัยแล้งนะครับ โดยเฉพาะสีเข้มตรงนี้นะครับจังหวัดตากจังหวัดพิษณุโลกบางส่วนแล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับ รวมทั้งหัวหินแล้วก็เพชรบุรีตรงนี้แล้วก็ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงภัยแล้งได้ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีแล้งปานกลางก็เป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่พะเยานะครับน่านอุตรดิตถ์เชียงราย แล้วก็กำแพงเพชรเพชรบูรณ์ชัยภูมิโคราชสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์บางส่วนสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมนะครับ ชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองนะครับ แล้วก็เพชรบุรีรวมทั้งประจวบคีรีขันธ์ชุมพร หาดใหญ่สงขลานะครับยะลาบางส่วนนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ที่ฝนมีโอกาสจะมากกว่าปกติคือภาคตะวันออกตรงนี้นะครับชลบุรีเกาะสีชังพัทยาสัตหีบระยองโซนนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นตะกั่วป่าภูเก็ตเกาะลันตรานะครับสตูล โซนนี้มีโอกาสที่ฝนจะเยอะนะครับฝนจะดีก็คือฝนมากกว่าค่าปกติ นี่คือข้อมูลในช่วง เดือนกรกฎาคมนะครับเดือนกรกฎาคม พอไปดูเดือนสิงหาคมนะครับก็ฝนเริ่มที่จะกลับมาอีกแล้วนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งก็จะลดลงแต่จะมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนดีนะครับ แถวอีสานตอนบนหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับพิษณุโลกกำแพงเพชรตากโซนนี้อุตรดิตถ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีกาญจนบุรีโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ มีฝนดีนะครับมีมีโอกาสที่จะจะได้รับในส่วนของ ขออภัยนะฝนแล้งนะไม่ใช่ฝนดีนะครับแถวสีเข้มนี้นะครับก็คือมีโอกาสที่จะเสี่ยงภัยแล้งนะครับสุพรรณบุรีกาญจนบุรีชัยนาทลพบุรีแล้วก็เขื่อนภูมิพลนี่นะครับจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เพชรบุรีหัวหินตรงนี้แล้วก็ปัตตานียะลาตรงนี้นะครับสีแดงเข้มมีโอกาสที่จะเกิด ภาวะเสี่ยงภัยแล้งนะครับที่เหลือก็จะเป็นอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นครสวรรค์กาญจนบุรีลพบุรีนครราชสีมาสุรินทร์กับบุรีรัมย์รอยต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีนะครับแล้วก็พัทลุงสุราษฎร์ธานี นะครับที่เหลือก็จะเป็นฝนใกล้เคียงกับค่าปกติแล้วก็บางพื้นที่ก็มีโอกาสที่ ฝนจะมากกว่าค่าปกตินะครับนี่คือข้อมูลที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในส่วนของภัยแล้งในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นการวัดค่าโดยใช้ข้อมูลที่เรียกว่าดัชนีฝนแล้งนะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ไปดูในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ปลายฤดูฝนโซนอีสานตอนบนจะกลับมาแล้วอีกครั้งนะครับเรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะครับแถวบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารโซนนี้นะครับ แล้วก็แถวเชียงรายพะเยานะครับแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนนะครับลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็จังหวัดตากนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ฝั่งนี้เป็นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับสระแก้วจันทบุรี สุราษฎร์ธานีนะภาคใต้สุราษฎร์ธานีพัทลุง สงขลานะหาดใหญ่ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับโซนนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสที่จะ เจอในส่วนของภัยแล้งได้นะครับถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ ในขณะเดียวกันนะครับโซนนี้ ฝนใกล้เคียงกับค่าปกตินะอุดรธานีหนองคายเลยขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดอุบลราชธานีมุกอำนาจเจริญชัยภูมินะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับปราจีนบุรีสระแก้วสระบุรีนะครับลพบุรี ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับโซนนี้ฝนใกล้เคียงค่าปกติ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ แถวภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่ฝนยังมีโอกาสที่จะเยอะกว่าค่าปกตินะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เปรียบเทียบนะครับโดยใช้ข้อมูลที่เรียกว่าดัชนีฝนแล้งนะครับดัชนีฝนแล้งนี่ไม่ได้เปรียบเทียบระหว่าง พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเป็นการเปรียบเทียบพื้นที่นั้น ต่อค่าปริมาณที่เรียกว่าค่าปกติของฝนนะครับว่า ฝนมันมากหรือน้อยกว่าค่าปกตินะครับถ้าสีเข้มก็คือ ฝนแล้งนะครับก็คือฝนน้อยกว่าค่าปกติยิ่งเข้มมากก็น้อยกว่าค่าปกติมากนะครับ ยิ่งเข้มน้อยก็ น้อยกว่าค่าปกติแล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวนะครับออกไปทางด้านสีเขียวก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะฝนมากกว่าค่าปกตินะครับหรือว่า ฝนดีนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนอกจากจะดูในส่วนของคาดการณ์ฝนแล้ววันนี้เรายังมาเช็คในส่วนของพื้นที่ที่เสี่ยงภัยแล้งในปีหกเจ็ดนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ